ไซส์นี้ก็กำลังโอเคเลยนะ นี่ปลากั้งตัวเล็กมาก ตัวนี้ก็ตัวค่อนข้างใหญ่ๆนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม คลิปนี้ Kala meng จะพาเพื่อนๆมาหาดักปลาช่อนกันนะครับผม Kala meng เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาหาดักปลาช่อนตรง หมายเดิมนะครับผมหมายเดิมที่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ Kala meng พาเพื่อนๆมานะเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าในกระสอบที่ผมหิ้วเนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างในนะครับผมเบ็ดปลาของเราอยู่ในนี้นะ ในเบ็ดปลาแล้วก็มีเหยื่ออยู่ข้างในนะครับผม เบ็ดปลาที่ผมเตรียมมาทั้งหมดวันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด75คันนะครับผม75คันหรือว่า75หลังนะครับผม นี่เพื่อนๆมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม เตรียมมาพร้อมเลยนะครับผม แล้วก็ข้างในนี้เนี่ยมันจะมีพวกเขียดนะครับผม เขียดของผมเนี่ยจะมีทั้งหมด81ตัวนะ คือเบ็ดปลาเราเนี่ยมี75คันแต่เขียดของเราเนี่ยจะมี81ตัวนะครับผมคือผมได้เตรียมมาเผื่อไว้6ตัวเนี่ย อันนี้เนี่ยผมต้องแยกขวดไว้นะผมจะใส่ขวดหนึ่งเนี่ย ประมาณ 20-25 ตัวนะครับผมถ้าเกิดว่าผมเอาทั้งหมด81ตัวเนี่ยมาใส่ไว้ในขวดเดียวกันเนี่ยผมกลัวว่ามันจะเยอะเกินไปแล้วก็มันจะทำให้เขียดเขาเนี่ยทับกันแล้วก็เขียดเขาจะตายนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหาตรงที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีปลาช่อนอาศัยอยู่นะ ไป เพื่อนๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะดักตัวแรกไว้ข้างในนี้กันนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาตัวแรกมาปักไว้ตรงนี้นะครับผม ข้างในนี้เนี่ยมันจะมีพวกรากไม้เยอะมากนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีปลาช่อนอาศัยอยู่นะครับผม นี่ผมจะขอปักเขียดตรง ข้างใต้คางของเขียดเนี่ยแล้วก็ทะลุมาบน ตาของเขียดข้างหนึ่งนะครับผม นี่แบบนี้นะ แบบนี้เลยนะครับผม โอเค เพื่อนๆระหว่างที่ผมกำลังวางเบ็ดเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศไปให้เพื่อนๆดูเป็นระยะระยะนะครับผมแล้วก็เราเนี่ยค่อยกลับมาพบกันอีกทีหนึ่งตอนที่ผมวางเบ็ดตัวสุดท้ายกันนะครับผม ติดปลาก้างนะครับผม นี่แต้มหนึ่งครับผมปลาก้างอุ้ยล่วง ครับผมล่วงไปแล้ว เพื่อนๆคือตอนนี้เนี่ยมันใกล้จะค่ำแล้วนะครับผมพระอาทิตย์เนี่ยใกล้จะตกดินแล้วนะครับผม คือผมเนี่ยยังปักเบ็ดไม่เสร็จนะเบ็ดปลาเนี่ยมันยังเหลืออยู่ประมาณ10กว่าตัวนะครับผมในเบ็ดปลาเหลืออยู่ประมาณ10กว่าตัวนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ตัวนู้นเนี่ยมันจะโดนปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับผม ตัวที่อยู่ทางนู้นนะ ตัวที่เมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งนู้นดักอ่ะ มันจะโดนปลาช่อนตัวหนึ่งนะไซส์ก็กำลังสวยนะครับผม เดี๋ยวผมไปดักพวกเบ็ดปลานี้ให้หมดก่อนนะแล้วก็เราค่อยกลับมาเอาตัวปลาช่อนนะครับผม เพื่อนๆตอนนี้เนี่ยผมก็มาวางถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวตัวสุดท้ายเนี่ยผมจะเอาดักไว้ตรงนี้นะครับผม เพื่อนๆคือเหยื่อที่เหลือเนี่ยมันจะเหลืออยู่2ตัวนะครับผมในนี้เนี่ย บางตัวเนี่ยมันหลุดไปนะครับผมแล้วก็บางตัวเนี่ยมันเน่าแล้วก็ผมได้โยนทิ้งไปละ ตอนนี้เนี่ยเบ็ดปลาของเราเนี่ยเราวางจนหมดเลยนะครับผมนี่ เหลือเพียงแค่ขวดเปล่านะครับผมแล้วก็มีดที่ผมพกตัวเนี่ยผมได้เอาโยนไว้ในกระสอบนี้นะ โอเคครับเพื่อนๆตัวนี้เนี่ย ตัวสุดท้ายเนี่ยผมจะดักไว้ข้างในนี้เนาะ เพื่อนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆกลับไปเอาตัวปลาช่อนที่ เมื่อกี้ที่มันติดเบ็ดกันข้างบนนั้นนะครับผม เพื่อนๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องข้ามสะพานไม้ตัวนี้ไปนะครับผมนี่สะพานไม้ คือเมื่อกี้ตอนที่ผมไปวางเบ็ดฝั่งนู้นเนี่ยผมก็ข้ามสะพานไม้ตัวนี้มานะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องข้ามสะพานไม้ตัวนี้ กลับไปเอาปลานะครับผม มันค่อนข้างจะลื่นนะครับผมตรงที่เปียกน้ำเนี่ยเราต้องระมัดระวังด้วยนะครับผม โอเค คือตรงจุดนี้เนี่ยผมก็วางเบ็ดไปทั่วเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่มันโดนปลากันนะครับผม นี่มันอยู่ในนี้นะ นี่ปลาช่อนของเราครับผม นี่เบ็ดปลา ว้าวทุกคน แรงมากครับผม ไซส์นี้ก็กำลังโอเคเลยนะ ตัวก็ไม่ใหญ่มากนะครับผม ตอนนี้ถ้าหากว่าเราจะกลับไปดูเบ็ดเนี่ยเราก็ กลับไปดูเบ็ดได้นะครับผมเพราะว่า ตั้งแต่ตอนที่ผมดักมาประมาณบ่าย 2 โมงนะตอนนี้ก็ ประมาณ 6 โมงครึ่งแล้วนะครับผม เราใช้เวลาดักค่อนข้างที่จะนานมากนะครับผม ใส่กระสอบเลยนะครับผม ได้ละปลาช่อนของเราวันนี้ โอเค สายเนี่ยมันม้วนกันหมดเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่เหยื่อแล้วก็ผมจะไปดักไว้ข้างล่างนี้หน่อยนึงนะ ตรงนี้เลยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะ ระหว่างที่ผมกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะต้องเดินวนกลับไป ทางเดิมนะทางเดิมที่เมื่อกี้ผม ดักปลามาเนี่ย ผมจะเดินวนไปดูว่ามันจะมี ปลาที่มาติดเบ็ดหรือเปล่านะครับผม ตัวข้างบนนี้ ไอ้ตัวนี้มันดิ้นนะครับผมโอ้ทุกคน ตัวนี้เหมือนว่ามันจะตัว ไม่ใช่เล็กนะครับผม ปลาช่อนตัวก็ใหญ่อยู่นะครับผมนี่ โอ้ ตัวนี้ใหญ่มาก โอ้โห อันนี้เนี่ยเรายังไม่ทันได้กลับบ้านเลยนะผมโดนปลาสักหลายตัวละ2ตัวด้วยกันนะมันก็ไม่ใช่โดนเยอะนะผมอู้แรงมากครับผมโดน2ตัวแล้วตอนนี้ เห็นไหมล่ะ ตัวนี้ก็ตัวค่อนข้างใหญ่ๆนะครับผม2ตัวแล้วครับตอนนี้2ตัวละ เบ็ดตัวนี้เนี่ยเราก็จะเก็บกันเลยนะครับผม เพื่อนๆคือตัวที่อยู่ทางนู้นเนี่ยเหมือนมันจะติดปลานะครับผม แต่ผมเนี่ยจะไปดูก่อน คือตอนนี้เนี่ยมันใกล้จะมืดมากแล้วนะ ตัวนี้ติดปลาก้างน้อยครับผมเห็นไหมติดปลาก้างน้อยนะ เขียดยังอยู่นะผมตัวนี้เหยื่อยังอยู่โอเคเดี๋ยวผมก็จะเอาตัวที่เมื่อกี้มันติดปลาก้างเนี่ยเอาปักไว้เหมือนเดิมนะครับผมปักไว้ที่เดิมเลยนะ โอเคเพื่อนๆคือตอนนี้เนี่ยมันมืดมากแล้วนะผมเนี่ยแทบจะมองทางไม่ค่อยเจอนะแต่ผมไม่รู้ว่า เหมือนว่าในกล้องเนี่ยมันยังสว่างอยู่นะผม ตอนนี้เนี่ยผมมาเช็คเบ็ด ได้ประมาณ 5-6 ตัวนะ มันก็ไม่ติดเลยนะครับผม บางตัวเนี่ยเหยื่อก็หมดนะแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เก็บนะครับผม จะเอาไว้พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาเก็บกันทีเดียวนะ โอเคเพื่อนๆแล้วก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะผมว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ย เราจะได้กันสักกี่ตัวนะทุกคนแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะต้อง กลับไปให้ถึงบ้านก่อนนะ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าผมทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าของวันที่2นะครับผม เช้าวันนี้ก็จะเป็นเช้าของวันที่ Kala meng เนี่ยจะพาเพื่อนๆกลับมา ดูเบ็ดปลานะครับผมดูเบ็ดปลาแล้วก็มาเก็บเบ็ดปลานะครับผม ผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆมาดูว่าเบ็ดปลาเนี่ยมันจะติดปลาสักกี่ตัวนะครับผมแล้วก็มันจะติดปลาอะไรบ้างนะครับผม ในหมายแรกของเราครับอยู่ข้างในนี้นะ หมายแรกของเรา ตัวนี้คือตัวแรกที่มันระวังนะ เหยื่อหมดไปแล้วตัวนี้เนี่ย เบ็ดตัวที่2ตึงมากนะครับผม ตัวอะไรกินครับเนี่ย เบ็ดตัวที่2เบ็ดตึงมาก มันไม่มีการดึง ตอบโต้นะครับผม เอาแต่ขอเนี่ยมันโดนดึงไปเกี่ยวกับพวกรากไม้นะ ผมว่าน่าจะเป็นพวกปูกินหรือเปล่า มันจะโดนปูกินนะตัวนี้เนี่ย เข้าไปดูตัวที่มันอยู่ในป่าหญ้านี้กันว่ามันโดนหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้โอ้ เพื่อน ตัวนี้มันโดนปลากั้งนะครับผม นี่ โอ้ นี่โดนปลากั้งนะครับผม ปลากั้งก็ตัวก็ใหญ่อยู่นะครับผม ไซส์ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับผมปลากั้งตัวนี้เนี่ย สุดยอดแล้วครับผม ดูมาจะเป็น10คันแล้วผมเพิ่งโดนตัวนี้ตัวแรกนะ นี่ผม ตัวนี้เหมือนว่ามันโดนนะแต่ว่ามันหลุดไปนะครับผมนี่ เพื่อนดูได้จากสายเบ็ดเนี่ยมันพันกันนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนผมมันดักมันก็โดนตัวหนึ่งนะปลาช่อนอะ แล้วก็รอบนี้เนี่ยมันก็โดนนะครับผมแต่ว่ามันน่าจะหลุดไปนะครับผม สายเบ็ดมันพันกันหมดเลยนะ หมายข้างในนี้เนี่ยมันโดนปลากั้งตัวน้อยนะหมายที่อยู่ข้างในนี้เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยเข้าไปแล้วไป โดนตัวน้อยอีกแล้วครับผมนี่ปลากั้งตัวเล็กมาก เอาไปตำน้ำพริกกินได้นะครับผมตัวนี้ ตอนนี้เนี่ยผมก็เก็บเบ็ดมาใกล้จะหมดแล้วนะผมเหลือประมาณแค่ไม่ถึง10ตัวนะ บริเวณนี้เนี่ย คือยังไม่โดนปลาตัวใหญ่เลยนะครับผมตอนนี้ ได้เพียงแค่ปลาก้าง3ตัวแล้วก็ผมก็ปล่อยไปตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเอากลับบ้านนะเพราะว่า ตะขอเนี่ยมันแทงลูกตาเขานะผมนี่ตะขอแทงลูกตาไปข้างหนึ่งนะ ใส่ไปเลยครับผม เก็บเบ็ดมาเนี่ยเบ็ดใกล้จะหมดแล้วนะผม ปลาช่อนตัวใหญ่เนี่ยยังไม่โดนสักตัวเลยนะ หรือว่าอาจจะไม่โดนแล้วนะผมน่าจะได้เพียงแค่2ตัวเมื่อวานเองนะครับผม ผมคิดว่าแบบนั้นนะ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมจะลองไปดูว่า มันจะโดนปลาช่อนกันหรือเปล่านะครับผม ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม ตัวสุดท้าย โอ้ปลาก้างครับผม ตัวสุดท้ายได้ปลาก้างอีกนะ นี่ ปลาก้างตัวเล็กครับผม เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยผมจะปล่อยเข้าไปนะ วันนี้มาดูเบ็ดแต่ไม่ได้ปลาช่อนเลยนะครับผมได้เพียงแค่ปลาก้าง4ตัวนะครับผม โอเค ไปเลย โอเคนะเพื่อนๆเบ็ดปลาของผมทั้งหมดเนี่ยครบเลยนะครับผม ครบ75ตัวเลยนะไม่ขาดสักตัวนะครับผม แสดงว่าเมื่อวานตอนที่ผมวางเนี่ยผมยังจำได้อยู่นะ อ๋อไม่ได้ปลาแล้วครับผม ได้เพียงแค่ปลาก้างตัวน้อยนะวันนี้ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่หน่อยนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างเล็กนะ ตัวนี้เล็กมาก รวมแล้วคลิปนี้เนี่ยผมก็จะดักปลาได้ทั้งหมด7ตัวนะครับผมเมื่อวานนี้เนี่ยผมดักได้ปลาช่อน2ตัวแล้วก็ปลาก้างตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยผมกลับมาดูเบ็ดเนี่ยจะได้ปลาก้างทั้งหมด4ตัวนะแต่ว่าผมเนี่ยปล่อยไป2ตัวนะครับผมโอเคครับทุกคนแล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปหาดักอะไรเพื่อนๆก็อย่าลืมรอ รับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย